มีคนถามดีมว่าทำไมดีมถึงเลือกมาเปิดช่องนะคะทั้งที่ปกติเวลาราชการดีมก็ทำงานในโรงพยาบาลชุมชน เลิกงานดีมก็ไปเปิดคลินิก เสาร์อาทิตย์ดีมก็เปิดคลินิก เพื่อนๆก็เลยทักมาสอบถามว่าเออดีมเอาเวลาไหนนอน แล้วทำไมไม่เอาเวลาไปพักผ่อนทำไมถึงมาเปิดช่องให้ความรู้อะไรแบบนี้นะคะ ดีมมองว่า core value ของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ถ้า core value ของดีมตอนนี้นะคะดีมอยากจะพัฒนาโรงพยาบาลชุมชนค่ะ ก็คืออยากจะเป็นหนึ่งในทันตแพทย์โรงพยาบาลชุมชนที่สามารถเป็นด่านหน้า ดูแลรักษาคนไข้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แน่นอนว่าเราไม่ใช่หมอเฉพาะทางค่ะ เราอาศัยประสบการณ์ แล้วก็การเรียนรู้เพิ่มเติม การไป train เพิ่ม ศึกษานอกระบบต่างๆนะคะ เรายังไม่ใช่หมอเฉพาะทาง ถ้าอันไหนที่เกินขีดความสามารถ เราจำเป็นจะต้อง refer ให้คุณหมอเฉพาะทางค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ประสบพบเจอมานะคะ ก็คือคุณหมอเฉพาะทางประจำจังหวัดเนี่ยมีไม่กี่ท่านนะคะ ซึ่งก็คงเป็นแบบนี้ในหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ดังนั้นเวลาที่ทุกอำเภอ refer คนไข้ไปหาคุณหมอเฉพาะทางประจำจังหวัดเนี่ยคิวการรักษามันก็เลยนาน เพราะว่าคนไข้มีจำนวนมากนะคะ ทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเป็นหมอโรงพยาบาลชุมชน ก็อยากจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระงานของคุณหมอโรงพยาบาลประจำจังหวัดด้วย แล้วก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนไข้ด้วยนะคะ เนื่องจากอย่างโรงพยาบาลชุมชนที่ทีมทำงานอยู่ค่ะ ก็จะอยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลจังหวัดพอสมควรนะคะ การเดินทางต่อให้ไปสิ30 บาท แต่ปัญหาที่คนไข้พบก็คือจะต้องเหมารถไปนะคะ ซึ่งก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนั้น ถ้าอย่างเป็นการรักษาต่อเนื่อง เช่น เป็นการรักษารากฟัน ทำครอบฟัน ใด ๆ ที่มันจะต้องนัดหลาย ๆ ครั้ง คนไข้ก็ไม่สามารถเดินทางได้นะคะ ดังนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตัวเองในฐานะที่ก็ทำงานมาก็หลายปีอยู่นะคะเผื่อคุณหมอที่จบใหม่หรือว่าคุณหมอท่านใดที่อยากจะศึกษาในเนื้อหาส่วนใดเพิ่มเติมก็สามารถแบ่งปันกันได้ใน Facebook ของดีมนะคะ ก่อนหน้านี้ตอนจบใหม่ดีมก็ได้ทำช่องที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ประชาชนทั่วไปแล้ว เพราะว่าอยากจะเสริมสร้างทักษะความสามารถให้กับคนในชุมชนสามารถดูแลสุขภาพเบื้องต้นของตัวเองได้ สุขภาพช่องปากตัวเองได้นะคะ แต่พอทำงานมาสักพักหนึ่งช่องนั้นก็ค่อนข้างให้ความรู้ไว้หลากหลายครบถ้วน แล้วก็อาจจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันก็เลยมีความรู้สึกว่า <laughs> อยากจะอัปเดตในส่วนความรู้ของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีส่วนไหนที่เราสามารถแบ่งปันให้คุณหมอท่านอื่นๆได้ด้วย ก็จะยิ่งเสริมพลังในการช่วยเหลือคนไข้ให้กับคุณหมอฟันที่อยู่ประจำโรงพยาบาลชุมชนค่ะ แล้วก็มีคนถามว่าถ้าเราอยู่โรงพยาบาลชุมชน อุปกรณ์เครื่องมือเราไม่พร้อมทำยังไง ถ้าเป็นของดีมค่ะดีม <laughs> ด้วยความที่ดรีมอยากทำดรีมก็ขนไปจากคลินิกไปทำให้คนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ใช้สิทธิ์การรักษาได้ อย่างเช่นการรักษารากฟันที่ปัจจุบันคนไข้สามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะดรีมก็ขนอุปกรณ์จากคลินิกไปทำให้คนไข้ที่โรงพยาบาลนะคะ เขาจะได้จ่ายแค่สิทธิ์ตามรักษาเขานะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราสามารถเก็บเคสได้ค่อนข้างเยอะ เราก็สามารถเอาไปนำเสนอผู้บริหารต่อได้นะคะ ถ้าผู้บริหารเห็นว่าเราทำเคสเยอะ คนไข้ต้องการเยอะ เราอาจจะสามารถขอซื้ออุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าเราควรจะเป็นคนให้อะไรบางอย่างก่อนนะคะ จนถึงขั้นที่เราให้ไปเยอะจนถึงขั้นที่ผู้บริหารเห็นเองว่าเราสมควรจะได้รับบางสิ่งกลับคืนมานะคะ เช่นถ้าเราอยากจะใช้อุปกรณ์นี้แล้วก็ส่งเคสให้ผอ.ดูว่าเราทำมาหลายเคสขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะคะผอ.ก็อาจจะเห็นความสำคัญ แต่ว่าสิ่งแรกที่เราจะทำได้คือเราจะต้องทำมันก่อนนะคะ เราต้องทำเคสใดๆเหล่านั้นก่อนค่ะ เพื่อจะได้เห็นว่ามีความต้องการของประชาชนเยอะนะคะ เราจะได้สามารถชี้แจงผอ.ต่อไปได้ค่ะ ดังนั้น core value ของดรีมก็คือณปัจจุบันเนี่ยก็อยากจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วย รวมถึงสามารถแชร์ประสบการณ์หรือว่าความรู้ที่ตัวเองได้รับให้กับคุณหมอที่เพิ่งจบใหม่ หรือว่าคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีหมอเฉพาะทางนะคะ เพื่อจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปด้วยกัน แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ในการที่เราจะดูแลรักษาคนไข้คนในชุมชนของเราต่อไปค่ะ